Dark but outstanding.
Mysterious but spacious.
Thrilling but trusted.
Move ไปกับ Yaris Cross ใครก็ใช้ได้
New Yaris Cross Nightshade
ให้ความโดดเด่นขับเคลื่อนเรา
เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากจะชวนคนที่เรารัก ไปเที่ยวเมืองไทย ไทยน่ารักเกินไปครับ ยิ่งได้ไปกับคนที่รัก ลองไปแล้วจะรู้ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
ชวนใครก็ได้ที่คุณรัก ออกไปรักเมืองไทย สุขทันทีที่เที่ยวไทย
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่เคยกอดฉัน
เติมเต็มทุกจังหวะดนตรี ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน
กัน
เอ ไอ เอส ห้าจี ยกระดับคุณสู่มาตรฐานใหม่ เราเพิ่มความเร็วแรงให้เน็ตแรงชัด เราปรับลดเวลา ให้ทุกเกมไม่มี lag เรารักษาความเสถียรให้ไลฟ์ของคุณลื่นไหล เราช่วยป้องกัน และลดความเสี่ยงจากสแปม เราอัปเดตเรียลไทม์ให้คุณเช็คได้ทันใจ เราสร้างให้ล้ำเพื่อทำให้ชีวิตคุณง่าย มาตรฐานเครือข่ายอันดับหนึ่งในไทยจาก เอ ไอ เอส ห้าจี